ดักแด้ของเรานะฮะนี่ นี่เราใส่น้ำมันไปแล้ว นิดนึงนะนี่ดักแด้เรา นี่นะฮะดักแด้เรานะฮะ นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฮะ อ่าอันนี้ อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันเลยนะ ใส่ไปเลย
พอสาบอายุควันตาน้องเตเคมานั่งทำตาปริบปริบ น้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายนนท์channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาคั่ว นี่นะ แมงนี้นะฮะทุกคน เป็นแมงอ่าที่เรียกแมงดักแด้นะทุกคนนี่ไหม แมงดักแด้นะทุกคน แล้วก็ผมได้อ่าใส่อ่า เดี๋ยวเอามาเปิดแก๊สกันก่อนนะทุกคน เปิดแก๊สกันก่อนนะแล้วก็นี่ผมได้ใส่อ่าใส่เกลือแล้วก็ใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับนี่ดักแด้นะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วกันแล้วก็จะไปชิมกันนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะอันดับแรกใส่อ่ะ ใส่น้ำมันก่อนนะนิดนึง ใส่สักนิดนึงนะครับผม อ่า โอเคนะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะนี่อ่ะนะ นี่เลยนะฮะนี่ นี่นะเรามาทำกันเลยนี่ก็จะเป็นอ่ะ ดักแด้ของเรานะฮะนี่ นี่เราใส่น้ำมันไปแล้ว นิดนึงนะนี่ดักแด้เรา นี่นะฮะดักแด้เรานะฮะ นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฮะ อ่าอันนี้ อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันเลยนะ ใส่ไปเลย เอาทำไฟอ่อนๆนะครับคน อืม แบบน่ากินเลยนะเนี่ย ทำไฟอ่อนๆเลยนะครับ แล้วแล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะ คั่วไปเรื่อยนะคั่วไปเรื่อยเลยนะครับนี่ ก็คั่วไปให้มันแบบรู้สึกหอมๆนะครับ อันนี้เราก็ใส่อ่ะใส่เกลือกับใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับ นะฮะ คั่ว คั่วไป นี้นะเอาใช้ไฟอ่อนๆนะครับผม แล้วเราก็ชิมดูก่อนนะฮะ ชิมดูว่ามันอร่อยหรือยังนะฮะ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ รู้สึกว่า มันยังจะจางๆอยู่นะ เดี๋ยวต้องใส่ ใส่เกลือ ใส่เกลือกับใส่ซอสนิดนึงนะฮะ เนาะ ใส่ใส่อันอันใส่แต่เกลือนะคะทุกคน เกลืออยู่ไหน นี่นะเราก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ คั่วต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่รสดีด้วยดีกว่าทุกคนมันยังไม่นัว อันนี้ก็เป็นรสดีนะครับทุกคน รสดีนะใส่ไปเลยนะ อ่าไม่ลง ลงอยู่ นะ น่าก็น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ ดี อย่างเงี้ย ใส่ไปเลยนะครับ อ๋ออ๋อลงไปแล้วนะฮะ โอเคแล้วเราก็ คั่วให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็คั่วให้มันแบบสุกให้คั่วให้ดีเลย นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คั่วไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็แบบคั่วไปคั่วไปแล้วเราก็ชิมไปด้วยนะว่ามันรสชาติมันได้หรือยังนะ เดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับ อืม ทุกคนครับก็คือ รสชาติได้แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ปิดแก๊สนะครับทุกคน เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วเราก็เอาใส่จานเลยนะฮะ ตักใส่จานเลยนะครับผม ตักใส่จานให้หมดเลยนะฮะ จืบ ตักใส่จานให้หมดเลยนะฮะนี่ชิ้นสุดท้าย อย่าให้เหลือนะครับแล้วแล้วเขาก็มีสมุนไพรมาให้ด้วยนะ ใส่ไปเลยอ่าได้ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ นี่ อ่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ อ่านะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะ นี่ อืม อืม รสชาติมันก็จะ มันๆเค็มๆนัวๆนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายนนท์channel ด้วยนะครับผม วันนี้ก็พามาทำ เมนูง่ายๆนะครับ นี่ทำกินได้ที่บ้านเลยนะฮะ โอเคครับลาไปก่อนครับผมสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายนนท์channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau.